แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มนี้กันนะคะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนี้แจกเงินสด สาม วันรวดนะคะ สำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สิทธิสูงวัย เช็คเงินเข้าในสามวันนี้เราได้สิทธิ์โอนเงินเข้าวันไหนนะคะ รับ หนึ่งร้อย สองร้อย และ สามร้อย บาท เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนะคะ จะ จะมีการโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยจะโอน สาม วันรวดเดียวเลยนะคะ กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่าง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนะคะ จำนวนเงินที่จะได้รับก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย บาท โดยแบ่งวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุนะคะ สำหรับการจ่าย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงิน สามร้อย บาท ให้ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า วันที่ สิบสอง มิถุนายน หกเจ็ด นะคะ โอนเงิน สามร้อย บาทให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง และวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับเงิน สามร้อย บาทเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับเงิน สองร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากนั้นการโอนครั้งสุดท้ายจะเป็นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือโอน สาม วันเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยการโอนผ่าน สอง ช่องทางนะคะ หนึ่ง บัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือความยินยอมโอนเงิน โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น และ สอง บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์นะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนมีเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ